ด่านแรกของการต้อนรับขับสู้ ก็คือ welcome drink นี่แหละ ทุกๆที่ควรจะมีนะ เสร็จแล้วก็มานั่งรอทาน ในระหว่างที่รอก็มีดนตรีขับกล่อมไป ถือว่าเป็นจุดดึงดูดได้อย่างหนึ่งนะ อาหารมาก็ต้องดูจำนวนอาหารให้เหมาะกับคนที่มาด้วย มันถึงจะดี แถมโชว์สวยๆ ในขณะที่เขากินไปดูไป มันก็น่าจะดีนะ การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมของคนที่มาเที่ยว ได้มีส่วนร่วม ได้มีความสนุก แถมได้มีความประทับใจในการที่มาเที่ยวครั้งนี้ และจบอย่างสวยๆ ด้วยศิลปะพื้นบ้าน อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เรามาดูเนี่ย เพื่อเอาไปปรับใช้กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของเรา เผื่อมันจะเข้ากันได้ มาดูกันได้ที่ละออฟาร์ม